สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญระวีตีข่าววันนี้ก็เป็นวันที่22นะครับก็ตรงกับวันพุทธที่22เดือนกันยายนพุทธศักราช2564รอ่ะรายการข่าวตลาดล่างล้อมวงเข้ามาครับวันนี้ก็จะคุยให้ท่นทานทั้งหลายได้ฟังเพราะมันกังขามานานแล้วไอ้เรื่องของการฉีดวัคซีนไก้เนี่ย หมอคนนู้นก็บอกว่าดีหมอคนนี้ก็บอกว่าเยี่ยมหมอคนนู้นก็บอกว่าแ๋วไม่อันตรายฉีดวัคซีนไข้ไม่อันตรายแล้วทำไมคนตายละวะเออทำไมคนตายละวะฉีดวัคซีนไข้ไม่อันตรายและทำไมคนตายทีนี้วัคซีนเนี่ยตอนนี้กำลังคืบคานไปหาเด็กปลอดภัยหรือเปล่าไม่ปลอดภัยหรือยังไงก็เป็นการถกเถียงกันในบางประเทศ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาไม่ฉีดให้เด็กรู้สึกจะเป็นบางประเทศอีกประเทศหนึ่งก็ไม่ฉีดวัคซีนกว้วยในสหรัฐอเมริกาก็ไม่ฉีดเขาไม่มั่นใจในความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะฉีดให้เด็กเนี่ยเขาบอกว่าเด็กเนี่ยมันติดโควิด -19 จากใครครับมันติดโควิด -19 จากผู้ใหญ่ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องฉีดวัคซีนก็ต้องฉีดให้กับครูบาอาจารย์หรือบุค,คลกากรทางการศึกษา ถ้าฉีดให้ครูบาอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยเด็กมันจะติดใครมันติดโควิดจากพ่อจากแม่จากลุงจากป้าจากพี่จากน้าจากอาหรือจากครูบาอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาฉะนั้นฉีดให้บุคลากรทางการศึกษาพ่อแม่พี่น้องก็ฉีดมดแล้วไม่ต้องฉีดให้เด็กเพราะมันเสี่ยงเกินไปที่จะฉีดให้เด็กเล็กๆเด็กในเขามีภูมิต้านทานอยู่แล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกัน บริษัทที่ผลิตวัคซีนเนี่ยผลิตมาผลการวิจัยก็ยังไม่ถึงห้าปีเสี่ยงที่จะมาฉีดคนนู้นคนนี้แต่เรามันจำเป็นจะต้องฉีดไม่ได้ไปขัดขวางมันจำเป็นต้องฉีดแม้เราจะเป็นหนูตะเภาลองยาเราเป็นหนูตะเภาลองยาทั่วโลกฮะในประเทศไทยเราก็เหมือนหนูตะเภาลองยาเดี๋ยวคนนั้นฉีดกว้าตายคนนั้นฉีดเข็มที่สองตายคนนั้นฉีดบูสเข็มที่สามตาย เราได้เห็นข่าวอย่างนี้กันบ่อยๆแทบทุกวันนี่มันคืออะไรมันคืออะไรมันเป็นความเสี่ยงของประชาชนเกินไปไหมมันเป็นความเสี่ยงที่เขาเห็นว่าพี่น้องประชาชนทั่วโลกหรือในเมืองไทยเนี่เป็นหนูตะเภาลองยาหรือไม่นี่ก็อีกรายหนึ่งครับดาราที่ชื่อเอมมี่แม็กซิมฉีดเข็มที่สองสุดเลยครับท่านผู้ชมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเอมมี่ อมอนวันศิริกิติรัตน์หรือเอมมี่แม็กซิมถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วนเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาหลังจากมีอาการเหมือนหยุดหายใจโดยเพื่อนของเอมมี่ได้โพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพขณะพาเอมมี่ไปโรงพยาบาลพร้อมกระระบุข้อความว่าหามเอมมี่ส่งโรงพยาบาลกลางดึกเหมือนกับหยุดหายใจเรียกไม่ตื่นเป่าปากไปแล้วขับรถส่งด้วยสติที่ยังมี พอถึงมือหมอแล้วก็ไม่เป็นอะไรแล้วนะเพื่อนรักก่อนหน้านี้เอมมี่รับวัคซีนชิโนแวกเป็นเข็มที่1เมื่อวันที่23สิงหาคมจากนั้นเมื่อวันที่20กันยายนเอมมี่เอมมี่ก็ไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่2ซึ่งต่อมาได้โพสต์ว่ามีอาการหนาวสั่นต่อมาผู้สื่อข่าวก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามเอมมี่ถึงกรณีดังกล่าว เอมมี่ก็เปิดเผยว่าเหตุเกิดเมื่อคืนนี้เพื่อนบอกว่าจับที่จมูกแล้วเหมือนไม่มีลมหายใจเขาจึงเป่าปากและปั๊มหัวใจขึ้นมาโดยใช้เวลาประมาณ15นาทีจากนั้นก็นําตัวส่งโรงพยาบาลศิรแพทย์ทั้งนี้ในวันที่ไปฉีดวัคซีนตนได้ถามหมอที่ฉีดเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีอาการก็ไม่ต้องทานยาเมื่อถึงบ้านอาบน้ำเสร็จก็รู้สึกหนาว เข้าไปในกระดูกมือชาเท้าชาขาชาพอทานยาแล้วก็หมดสติไปใช้เวลาที่โรงพยาบาลเกือบสองชั่วโมงไม่ได้เข้าห้อง ICU หมอบอกว่ามีไข้สูงทําให้เกิดภาวะหลับลึกปลุกไม่ตื่นร่างกายเกือบช็อกส่วนที่ก่อนหน้านี้ตนได้ไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกามาเนี่ยมีส่วนที่ทําให้ร่างกายเกือบช็อกในครั้งนี้หรือไม่นั้นทางแพทย์ยังไม่ได้วินิจฉัย ส่วนตัวเลยไม่รู้ว่าเป็นผลจากวัคซีนหรือไม่เพราะรู้ตัวอีกทีคือไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้มีไข้ขึ้นถึง40.2มีปวดที่ปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้าช่วงเท้าและเข่าและหลังหน้าอกร้อนและปวดหัวหนักมากก่อนหน้านี้ตนไม่มีอาการป่วยเหล่านี้แต่น่าจะเป็นผลข้างเคียงที่ก่อนไปรับวัคซีนตอนอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอเขาให้นอน8ชั่วโมง แต่ต้องตื่นมาเพื่อป้อนนมลูกทุกสองชองั่วโมงมันอาจนอนไม่พอด้วยนี่คือเอมมี่แม็กซิมหรือคุณอามรนวันนะครับซึ่งเกือบตายเกือบตายครับเพราะไปฉีดวัคซีนไข้ที่อย่างว่านี่คือหนึ่งในร้อยๆหรือในหนึ่งในพันๆตัวอย่าง ที่คุณหมอเขายืนยันนั่งยันนอนยันบอกไปฉีดกันเถอะผมไม่ได้มาขัดขวางนะฉีดก็ฉีดเขาบอกไม่เป็นไรมันก็ดีอไม่ได้มีโรคประจําตัวแต่ก็เกิดเหตุอย่างนี้ถ้าเขาตายขึ้นมาล่ะมีหลายคนที่ตายนะครับที่ฉีดก้วยอย่างเนี้ยเข็มแรกคีโนแวกที่เข็มสองเอสตาเซนิก้าหรือว่าฉีดคีโนแวกเข็มหนึ่งเข็มสองบางทีฉีดเข็มหนึ่งก็ตายผลข้างเคียงมี หมออาจจะลงความเห็นว่าตายเพราะคุณเป็นโรคนั้นโรคนี้โรคนู่โรคน,นั้นก็ว่ากันไปรัฐบาลอาจจะไม่อยากเสียเงินช่วยงานศพก็ได้ฉะนั้นการฉีดวัคซีนก้ผมไม่ได้ดูถูกดูแคลนภูมิปัญญาแพทย์ของหมอไทยที่บอกเอ้ยฉีดได้ฉีดไปเถอะนะแล้วบอกไม่อันตรายผมก็เลยตะโกนถามว่าเฮ้ยถ้าไม่อันตรายแล้วทําไมคนตายละ่ะเออตรงนี้น่าคิดนะครับน่าคิดนะครับฉะนั้นเวลาเนี้ยบ้านเมืองเราเนี่ย เรา,ากําลังจะเปิดการค้าการธุรกิจเปิดประเทศเขาเียกาเปิดประเทศให้พวกเรามาค้าขายกันตอนนี้ยังเปิดไม่ได้ยังเปิดไม่ได้สิบห้าตุลาที่ครบหนึ่งห้าสิบวันแล้วมันจะเปิดได้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่าเพราะเอาในกรุงเทพก็แล้วกันในกรุงเทพเนี่ยก็ยังฉีดวัคซีนกันไม่ครบ70%เอร์ยังไม่ครบ70%เ ผู้ว่ากทมพลตระเอัศวินบอกผมไม่เปิดผมไม่เปิดประเทศผมไม่เปิดกรุงเทพให้คนเข้าคนออกคนมาเที่ยวกันมันต้องฉีดให้ครบ70็เอร์นฉะนั้นถ้าเร่งฉีดเร่งฉีดเร่งฉีดถ้าสิบห้าตุลาครบก็ให้เปิดกรุงเทพเลยแต่ไม่ครบก็ต้องเลื่อนออกไปนี่คือความตั้งใจของผู้ว่ากทมฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันจะครบไม่ครบจะเปิดได้ไม่เปิดได้พี่น้องประชาชนก็เฝ้าดู แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้เปิดประเทศทุกจังหวัดจะได้ไปทํามาหากินกันรู้ไหมว่าเวลานี้คนมันกําลังจะอดตายเพราะปิดนู่นปิดนี่ปิดกรุงเทพมีเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวเดือดร้อนกันไปหมดผู้คนไม่มีเงินไม่มีสตังไม่ได้ทํางานหากินไม่ได้หาเช้าไม่ได้กิน่ําหาค่ําไม่ได้กินเช้านี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ผมเอามาบอกฉะนั้น มันอยู่ในช่วงที่ว่าเราเระวังอยู่ในช่วงที่ว่าเราเดือดร้อนอยู่ในช่วงที่เราอกสั่นขวัญแขวนไหนใจเรื่องวัคซีนฉีดก้อยเอ้ยกูจะตายหรือเปล่าฉีดเข็มแรกกูจะเป็นยังไงฉีดซิโนแบกสองเข็มมันยังตายเลยและชีวิตกูจะเดินไปยังไงนะเราอยากจะหาวัคซีนที่ดีดี mrna นะมันก็ยังไม่มาหรือมาแล้วเขาให้มามันก็ไม่พอฉีดโดนพวกที่เส้นก๋วยจับเส้นก๋วยเตี๋ยวลากไปฉีดกันหมด นั่นก็คือไฟเซอร์ทุกคนรอรอไฟเซอร์จะเข้ามาอีกรอมอนดอน่าซึ่งเป็นวัคซีนที่คิดว่าปลอดภัยเพราะคนฉีดแล้วยังไม่มีรายงานการตายจากวัคซีนพวกนี้เลยยังเกงก็มีอะไรเกี่ยวกับหัวใจนะหรือว่าอาจจะเป็นเล็กๆล็น้อยแล้วก็หายแล้วก็หายนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านเราเราก็ยังอยู่กับไอ้โรคโควิด1 9ต่อไปอีก มันไม่จบแค่นี้ครับปีนี้ก็ไม่จบเมื่อรัฐบาลรู้กูร,รู้ว่าไม่จบมันต้องเร่งฉีดและเปิดประเทศในคนทำมาหากินในคนทํางานให้คนมีงานทําแต่ถ้าอยู่อย่างนี้มันก็เดือดร้อนมันก็เดือดร้อนผมก็เลยต้องชักชวนพี่น้องทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ยให้ดูแลตัวเองเราไม่อยากจากพ่อไม่อยากจากแม่ปู่ไม่อยากจากย่าและเราอยากจะอยู่ให้ครบในครอบครัวของเราทุกคนบางครอบครัวตายทั้งครอบครัว บางครอบครัวมีเจ็ดคนตายหมดเหลือคนเดียวบางครอบครัวไปตายกลางถนนข้างถนนเราก็มีให้เห็นกันอยู่ผมก็เลยบอกเฮ้ยสร้างภูมิต้นทานส่วนตัวเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกมันมีวิธีสร้างภูมิต้นทานส่วนตัวส่วนบุคคลในบ้านท่านอย่างน้อยก็อุ่นใจยังไงล่ะครับผมก็เลยแนะนำในเรื่องเบต้ากรูแคน เบต้ากรูแคนเนี่ยในเมืองไทยมาขอญาตเป็นอาหารเสริมแต่คุณสมบัติของมันมันใช้คําว่าป้องกันและรักษาเบต้ากรูแคนไม่ใช่ยาเคมีไม่ใช่สมุนไพรและมีเครื่องหมายอยเนี่ยท่านต้องดูเครื่องหมายอยไม่มีไม่ต้องไปซื้อที่ผมพูดเนี่ยคำว่าเบต้ากรูแคนเนี่ยมันเป็นชื่อสามัญคล้ายๆกับแอสไพรินยี่ห้ออะไรเบต้ากรูแคนยี่ห้ออะไรผมไม่ได้โฆษณาย,ยี่ห้อ เพียงแต่ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนกับท่านผู้ชมเท่านั้นจากหนังสือที่นักวิชาการหลายคนเนี่ยได้บันทึกไว้ผมก็เอามาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะเป็นประโยชน์จะท่านทั้งหลายมีอยู่เล่มหนึ่งครับเบต้าครูแคนเสริมภูมิคุ้มกันเล่มนี้เขียนโดยดรวิทยาการะดรุมพระดรวิยาเนี่ยทำงานในมหาลัยฮาวาดนะในมหาลัยฮาวาร์ดนะครับ และเห็นว่าตัวเองก็เคยป่วยเป็นมะเร็งและก็หายเพราะรับประทานเบต้ากรูแคนก็เขียนหนังสือเล่มนี้เป็นวิทยาทานผมต้องขอขอบคุณดรวิยาด้วยนะครับที่เอามาอ้างอ้างอิงบ่อยๆดรวิยาเขียนว่าอย่างนี้ครับเบต้ากรูแคนจากยีสขนมปังเป็นเบต้ากรูแคนที่มีสรรพคุณที่ดีที่สุดและมีความปลอดภัยสูงที่สุด เสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ถูกต้องและกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวอย่างมีประสิทธิภาพอันนี้เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทางวิทยาศาสต,ดดตร์ดรศาสตราจารย์ดรในแพทย์วิจิตบุญยโหตระได้เขียนไว้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องเบต้ากรูแคนเขียนไว้ในหนังสือชื่อศาสตร์ชลอไัยบอกว่าเบต้ากรูแคนคือสารอาหารมหัศจรรย์ สารอาหารธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มภูมิคุ้มกันที่สูงที่สุดในโลกและเชื่อว่าในอนาคตจะเป็นอาหารธรรมชาติที่มีคุณสมบัติที่เป็นยาที่ดีที่สุดในโลกองค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกาจัดเป็นอาหารเสริมที่ปลอดภย100ัยร้อยเปอร์เซนครับถึงแม้จะรับประทานมากก็ปลอดภยัยปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดภูมิต้านทานทำลายตัวเองศาสตราจารย์ดตอร์ในแพทย์วิจิตบุญญาโฮตระบอกว่า ประโยชน์ของเบต้าครูแคนต่อร่างกายมันช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยป้องก,กันโรคและโรคเสื่อมต่างๆรวมทั้งมะเร็งลดน้ำตาลของเลซารอนในเลือดลดการอักเสบติดเชื้อได้ดีกว่ายาปฏิชีวนะทำลายพิษจากเชื้อราไวรัสปารสิตลดการปวดข้ออักเสบโอ้เยอะแยะหมดและยิ่งกว่านั้นยังกระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันทั้งหลายในร่างกายเนี่ยตื่นตัว เช่นเซลเพชชาตมันมีเซลเพชชาตนะครับรับประทานเบต้ากรูแคนไปแล้วเนี่ยนะถ้าเรามีสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย,กายเช่นเชื้อราเชื้อไวรัสหรือเชื้ออะไรก็แล้วแต่ไอเบต้ากรูแคนมันจะแปลงร่างเป็นไมโครฟาสคือเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่เป็นเซลลเพชชาตปลาดเข้าไปฆ่าเชือ้อนะมันฆ่าได้ครับและป้องกันได้ทําให้เรามีภูมิคุ้มกัน นี่คือคุณสมบัติของเบต้ากรูแคนที่ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ mm hmm. นายแพทย์วิจิตบุญญาโหตระได้ออกมาเขียนในเชิงวิชาการเหมือนกับเป็นตำราเล่มหนึ่งแต่คุณหมอวิจิตบอกว่าเบต้ากรูแคนที่ดีที่สุดก็คือเบต้ากรูแคนที่สกัดจากยีสต์ขนมปังนะโดยมากจะสั่งกันจากอเมริการัอเมริกาต้องชนิดเข้มข้นนะครับและดีที่สุดนะยีสต์ขนมปังดีที่สุดยีสต์เข้มขน้ขน,ขน แต่ถ้าเมืองไทยเนี่ยเห็นเขาขายดีอะไรก็ไ,ไปไปไปเพาะเลี้ยงกันจากยิสาเหล้าสาเบียยิสดงยิสลดำผมบอกซะก่อนว่าไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยผลข้างเคียงมีและก็ได้ผลยากได้ผลช้าได้ผลน้อยเอา,อางี้ดีกว่าถามว่าได้ผลมาได้ได้ผลน้อยแต่ดีที่สุดยีส์ขนมปังที่สกัดเข้มข้นมีเครื่องหมายอยอยครับและท่านจะได้รับประโยชน์จาก เบต้ากรูแคนยังหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับไหนไหนจะคุยเรื่องนี้แล้วอยากคุยให้จบนิดหนึ่งจะได้มีเวลานิดหนึ่งนะครับคือเบต้ากรูแคนดีที่สุดในโลกที่มนุษย์ค้นพบหนังสือเล่มนี้เขียนโดยศาสตร,ราจารย์ดกเตอร์ในแพทย์สมศักดิ์วราคามินคุณหมอมสมศักดิ์เป็นอดีตปรัดรกระทรวงสาธารณสุขเป็นนักวิจัยดีเด่นท่านเขียนหนังสือเล่มนี้ใหญ่บเบลเลอร์บริษูนหนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดจำหน่ายใช้ชื่อว่าเบต้ากรูแคนดีที่สุดในโลก ที่เท่าที่มนุษย์ค้นพบแล้วในหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่ามะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตาดัดปอดบวมและโรคเอดคือในตำรามันบอกว่าอย่างนี้มันใช้คำว่าป้องกันและรักษานะครับแต่เมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่สั่งเข้ามาเนี่ยจะขออนุญาตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ฉะนั้นเบต้ากรูแคนเนี่ยศาสตราจารย์ดรในแพทย์สมศักดิ์บอกว่าอย่างนี้เบต้ากรูแคนเนี่ยเขาเขาเรียกไอ้กลุ่มนี้ว่าเบต้า13กับเบต้า1.6กรูแคนและก็ความเด่นของมันก็คือสร้างภูมิต้นานทานนะสร้างภูมิต้นานทานความโดดเด่นของมันคือการสร้างภูมิต้านทานที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับอย่างน้อยท่านก็ได้ความรู้ในเชิงวิชาการท่านหาความรู้พวกนี้ได้จากที่ไหนเยอะแยะไปหมด ใน Google ก็มีในอะไรก็มีถ้าไม่ทราบเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างท่านโทรศัพท์ไปแล้วจะมีเจ้าหน้าที่อธิบายเพื่อเป็นวิทยาฐานให้กับท่านเบต้ากรูแคนผ่านการวิจัยจากมหาลัยต่างๆเป็นสิบกว่าปีไม่ใช่ทําแบบไม่ถึงปีแล้วออกมาฉีดให้กับประชาชนอย่างวัคซีนสิบกว่าป,ปี20ปีแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่ายีผลการวิจัยของมหาลัยชั้นนำเป็นมหาลัยแพทย์ชั้นนำของโลกฮะ เช่นมหลา ad, มหลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยเบเลอร์ในสหรัฐอเมริกามหลาลัยวอชิงตันมหลาลัยทูลเลนมหลาลัยดุคแคลิฟอร์เนียมหลาลัยลุยส์วินมีผลการาา 1, รายงานเป็นพันรายงานประมาณสักสองสามพันรายงานเบต้าครูแคนที่คุณหมอสมศักาดิ์ศาสตราจารย์ดรแพทยร์แสมศักดิ์วราคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันบอกดีที่สุดในโลกคนเป็นระดับปลักกระทรวงบอกดีที่สุดในโลกเนี่ยท่านไม่สนใจเลยครับ คุณหมอศักบอกว่ามีคุณสมบัติมหาศาลที่สามารถกระตุ้นระบบภูมิต้านทานของร่างกายบอกว่าอย่างนี้ครับฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันเป็นที่พึ่งที่หวังของพวกเราได้อย่างน้อยฉีดวัคซีนไปแล้วอา้าวมีติดบ้านรับประทานวันละสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ดใครยังไม่ฉีดวัคซีนป้องกันไว้ก่อนเราจะไปรู้เหรอว่าเราจะติดไอเชื้อไวรัสวันไหนไม่มีใครรู้อนาะคตตัวเองรอกครับเพราะเวลานี้มันยังไม่สงบมันยังติดอยู่วันละเป็นหมื่น วันเราเป็นหมื่นเราไม่รู้ว่ามันจะมาแบบไหนมันจะมาแปลงร่างมายังไงกลายพันธุ์มายังไงนี่คือสิ่งที่แนะนําให้พี่น้องประชาชนพอมีกําลังซื้อก็พิจนารณาดูนะครับพิจนารณาดูเพราะเป็นห่วงเป็นใยในสุขภาพอันนี้คือแพทย์ทางเลือกน้าท่านเลือกปัาบเข้าไปมันมีผลการวิจัยที่แน่นอนและชัดเจนนะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการบุญระวีตีข่าววันนี้ เอาข่าวเกี่ยวกวับเรื่องฉีดวัคซีนกว้วยเห็นบอกว่าไม่อันตรายแต่ทําไมมันตายจริงพูดเป็นอุทาหรณ์ให้ฟังน่าจะได้รู้จะได้เตือนใจจะได้คิดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลาไ,ไม่ใช่หนูตะเภาลองยาไม่ใช่หมูหนูตะเภาลองยาที่จะต้องมาตายโดยการฉีดวัคซีนมันไม่คุ้มค่าในความเป็นมนุษย์เลยครับกราบขอบพระคุณคที่ติดตามชมรายการบุญลวีตีข่าว วันนี้ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญลวียมจินดาสวัสดีครับ